โอกาสนี้เราเข้าสู่เทศกาลมหาพรต เราจะสนใจเรื่องชีวิตของเรา สนใจเรื่องศีลล้างบาป สนใจผู้ที่เตรียมตัวรับศีลล้างบาป นอกนั้นยังเป็นโอกาสที่เรามารับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ เพราะว่าที่นี่เป็นสักการสถานของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เป็นโอกาสที่เราจะตระหนักว่าเรามาจาริกแสวงบุญด้วยความหวังสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามนะครับในเทศกาลมหาพรต ในบทพระวรสารวันนี้นะครับอาจจะบอกว่ามีประเด็นใหญ่ๆก็คือในเรื่องของการเป็นทุกข์กับใจ แล้วก็การอาจจะบอกว่าออกดอกออกผลนะครับในการดำเนินชีวิตก็คือให้มันมีความเจริญงอกงามนะครับในการเดินทางบนโลกใบนี้ของชีวิตคริสตชนของพวกเราแต่ละคน สิ่งที่อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่เริ่มต้นนะครับในในบทนี้เนี่ยก็อาจจะบอกว่าเริ่มต้นด้วยภาพที่ หดหู่ใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชาวกาลิลีนะครับที่ถูกฆ่าตายนะครับเพราะว่าเขานั้นได้ถวายเครื่องบูชา หรือแม้แต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าได้พูดถึงหายนะนะครับที่เกิดขึ้นที่ซิโลอัมแล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึงนะครับ สิบแปดคน สิ่งนี้จะบอกว่า ความบาป หรือว่าความอ่อนแอในชีวิตของมนุษย์นั้น ไม่ใช่ การถูกลงโทษเสมอไป จากพระเจ้า แต่เป็นเครื่องหมายนะครับที่ย้ำเตือนให้กับพวกเราว่าชีวิตมนุษย์นั้นเนี่ย มันมีความเปราะบางเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะบอกว่า โชคร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ ซึ่งไม่ได้หมายความว่านั่นคือการลงโทษจากพระเจ้า เนื่องจากเราทำบาปหรือว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือว่าเรามีความอ่อนแอต่างๆนานา สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่พระเยซูเจ้าได้เชิญชวนเราให้มาไต่ตรองนะครับมองดูบทพระวรสารในวันนี้ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น พระองค์ก็อาจจะบอกว่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ก็อาจจะบอกเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายบางอย่างเราก็มองว่าเป็นพระพรเป็นโชคดีนะที่เราได้รับ บางอย่างก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องราวที่อาจจะบอกว่าโชคร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็เป็นได้ แต่ขอให้เรานั้น อย่าได้ไปนะครับพุ่งประเด็นไปที่เรื่องของความโชคดีโชคร้าย มากจนเกินไป แต่ขอให้เรานั้นได้ใช้เวลาที่จะทบทวน แล้วก็ไต่ตรองหัวใจของพวกเรามากกว่า เพื่อที่เรานั้นจะได้กลับมาสู่หนทางของพระ ได้ทันท่วงที ถ้าความอ่อนแอหรือว่าความบาป ความไม่สมบูรณ์ในชีวิตของเรานั้นได้นำเราให้ออกห่างจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไป ถ้าเราได้ไต่ตรองมีสติ เราก็จะดึงชีวิตของเรานั้นให้กลับมาสู่หนทางของพระได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนให้พวกเรานั้นได้มาไต่ตรองร่วมกัน อีกส่วนหนึ่งนะครับจากพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนะครับต้นมะเดื่อ ที่อาจจะบอกไม่ออกดอกออกผลแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร จะตัดทิ้งเลยไหมหรือว่าควรให้โอกาสกับต้นนี้ต่อไป สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะบอกเป็นเรื่องราวที่สะท้อน ถึงความรัก ถึงความเมตตาของพระในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะบอกได้ว่านะครับ ภาพของต้นมะเดื่อก็เป็นตัวแทนของชีวิตพวกเราแต่ละคน ว่าพระองค์นั้นได้มอบชีวิตให้กับเราได้ให้ความเชื่อกับพวกเราได้ให้โอกาสกับพวกเราและพระองค์ก็คาดหวังว่าเรานั้นจะเกิดดอกออกผลผ่านทางการกลับใจ ผ่านทางการแสดงออกซึ่งความรักและก็กิจการที่ดีงามต่างๆส่วน อาจจะบอกว่าเจ้าของสวนเองนะครับก็เป็นภาพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะครับที่อาจจะว่าช่วยเรานะครับในการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้โอกาสกับเราเพื่อที่เรานั้นจะได้เกิดดอกออกผลมากยิ่งขึ้นในชีวิต อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะบอกว่าเวลาที่พระให้กับเราเนี่ย ยาวนานหรือว่าน้อยเพียงใดก็พูดได้ยากนะครับในชีวิตของเราแต่ละคน แต่ความรักของพระองค์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเรานั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการมองดูว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ขอให้เรานั้นมีหัวใจที่มั่นคงแล้วก็เด็ดเดี่ยวแล้วก็ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก่อให้เกิดการกลับใจนั้นอยู่เสมอๆแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับผ่านทางบทพระวสารในวันนี้ก็พูดถึงเรื่องอาจจะบอกว่า พระองค์เชิญชวนให้เรานั้นได้มองเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วน ในการกลับใจของพวกเรา เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแม้ว่าพระนั้นจะมีความอดทนอาจจะบอกว่าจะรอคอยพวกเราในการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เวลาที่เรามีบนโลกนี้มันก็มีอยู่อย่างจำกัดเราไม่รู้ว่าชีวิตของเรานั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อใดเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนตัวเองการเป็นทุกข์กับใจในแต่ละวันและโดยเฉพาะยิ่งในเวลานี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การกลับใจที่แท้จริง จึงไม่ได้หมายความว่าเรารู้สึกเสียใจต่อความบาปที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเท่านั้น แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนหัวใจของเราแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้เป็นไปในทิศทางของพระเยซูคริสต์เจ้าให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับข้อความขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นชัดเจนพระองค์ขอให้เรานั้นได้ เป็นทุกข์กลับใจณเวลานี้ โดยไม่รอคอยเวลาอีกต่อไป พระเจ้านั้นมีความเมตตาต่อเราเสมอแต่พระองค์ก็คาดหวังว่าชีวิตของเรานั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและก็เกิดดอกออกผลนะครับในการเดินทางบนโลกใบนี้อย่างแท้จริงเพื่อที่เรานั้นจะได้มุ่งหน้าไปสู่พระอาณาจักรของพระองค์ด้วยความเชื่อมั่นและก็ด้วยความดีผ่านทางหัวจิตหัวใจของพวกเราอย่างแท้จริงขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคน
นี่คือภาพแรกของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสขณะพำนับในโรงพยาบาล หลังจากผ่านไปถึง สามสิบเอ็ด วัน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงร่วมประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณในโบสถ์ที่อาคารพำนับของพระองค์ ณ โรงพยาบาลเจมิลี นับเป็นการผ่อนคลายครั้งสุดท้ายในรอบสัปดาห์ของพระองค์ที่ไม่พบอาการวิกฤตในระบบทางเดินหายใจหรือพระอาการหลอดลมตีบ รวมถึงร่างกายของสมเด็จพระสันตะปาปาตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาได้อย่างดี สมเด็จพระสันตะปาปาทรงมีช่วงสัปดาห์ที่เงียบสงบ พระองค์ทรงฟังการฝึกจิตภาวนาจากโรงพยาบาล โดยคุณพ่อผู้ให้การเทศน์ประจำสถานที่พำนับของสมเด็จพระสันตะปาปา โดยคุณพ่อผู้เทศน์ไม่พลาดโอกาสที่จะระลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงฉลองสมณสมัยครบ สิบสอง ปี แห่งการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาในขณะนั้น เลข สิบสอง นั้นเป็นเลขกลมๆของความสมบูรณ์และเรา
Se dodici, come dicevamo, è un numero tondo di pienezza,
สามารถขอบคุณ พระเจ้าได้อย่างแท้จริงเพราะ ของขวัญที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรัง
possiamo davvero
ซิสประทานแก่พระศาสน
ringraziare Dio perché
จักรและโลกใบนี้ได้รับการ
il dono di Papa Francesco alla Chiesa e al mondo
เติมเต็มแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่า
è compiuto. È,
นี่เป็นวิธีการแสดงออก ถึงตัวตนของเรา
sicuramente in questi dodici anni ha avuto modo di,
อย่างเต็มที่ในปีที่
di esprimersi in pienezza.
สิบสองนี้ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเผยแพร่ภาพของสมเด็จพระสันตะปาปา มีเพียงไฟล์เสียงของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่ปรารถนาจะแจ้งให้บรรดาศาสนิกชนทราบ เพื่อขอบคุณสำหรับความรักที่ได้รับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา พ่อขอขอบคุณพวกลูกจากใจจริง
Agradezco
สำหรับ คำภาวนาของพวกลูก
de todo corazón
เพื่อสุขภาพของพ่อ
las oraciones
ที่ร่วมกัน สวดภาวนาจากจัตุรัส
que hacen por mi salud
พ่อจะมาอยู่กับพวกลูกจากที่นี่
desde la plaza. Los acompaño
ขอพระเจ้าอำนวยพระพรแก่พวกลูก
acá.
และขอ ให้พระแม่มารีดูแลพวกลูกทุกคน
Que Dios los bendiga y que la Virgen
ขอบคุณ
cuide. Gracias.
พระสุรเสียงนี้ถือเป็นหลักฐานแรกที่พิสูจน์ว่าสมเด็จพระสันตะปาปายังคงมีพระชนชีพอยู่ นับตั้งแต่พระองค์ทรงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และยังเผยให้เห็นถึงพระอาการของพระองค์ที่ไม่สู้ดีนักอีกด้วย อย่างไรก็ตามขณะนี้พระอาการของพระองค์ดูเหมือนจะดีขึ้น และแม้ว่าจะทรงได้รับการรักษามาครบ สี่ สัปดาห์แล้ว คณะแพทย์จะยังไม่สามารถสรุปได้ว่า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะสามารถเสด็จออกจากโรงพยาบาลเจมรีได้เมื่อใด
เชิญเราสรรเสริญพระเป็นเจ้าและขอบคุณพระองค์ที่โปรดให้เรามีแบบอย่างชีวิตพระสงฆ์คือบุญญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง
ไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการที่ใคร สละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน จะอ่อนแรงเท่าไร จิตใจยินยอมพร้อมสู้ทน ยอมมอบตนจนชีวิตสิ้นสลาย ความเชื่ออันงดงามท่านเทศสอนอย่างร้อนรน นำทุกคนจนถึงพระราชัย ตามแบบอย่างชีวิตขององค์พระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้อภัยด้วยใจรักและเมตตา บุญญาราศี พ่อนิโคลัสบุญเกิด แบบอย่างแห่งชีวิตผู้แพร่ธรรม พ่อผู้เป็นความหวัง ก้าวเดินไม่ยอมหยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความเชื่อความวางใจ บุญญาราศี พ่อนิโคลัสบุญเกิด วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเราชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต
โอกาสนี้เราเข้าสู่เทศกาลมหาพรต เราจะสนใจเรื่องชีวิตของเราสนใจเรื่องศีลล้างบาปสนใจผู้ที่เตรียมตัวรับศีลล้างบาป นอกนั้นยังเป็นโอกาสที่เรามารับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ เพราะว่าที่นี่เป็นสักการสถานของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เป็นโอกาสที่เราจะตระหนักว่าเรามาจาริกแสวงบุญด้วยความหวังสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้เราเปิดใจรับรู้ว่าการเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็คือการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับคำสอนของพระเยซูเจ้ามากขึ้น เป็นพิเศษคือให้เรารักกันและกันเพื่อเราจะได้มีสันติสุขในชีวิตมากขึ้น
บุญญาราศี พ่อนิโคลัสบุญเกิด แบบอย่างแห่งชีวิตผู้แพร่ธรรม พ่อผู้เป็นความหวัง ก้าวเดินไม่ยอมหยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความเชื่อความวางใจ บุญญาราศี พ่อนิโคลัสบุญเกิด วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเรา ชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต เดินตามรอยพ่อจนตลอดชีวิต